ซึ่งพอมันถึงถึงเรื่องความเชื่อแล้วอ่ะ มันความความขัดแย้งมันลุกลาม มันบานปลาย มันคุมไม่ได้ แล้วสุดท้ายมันก็จะไม่มีใครเลยที่ จะมายุติเรื่องนี้ได้ เนี่ยครับ คือสิ่งที่ มันจะอันตรายมากๆ ผมเห็นด้วยกับหลายเรื่องของคุณนะครับ เห็นด้วยมากๆเลย เห็นด้วยเรื่องทุนผูกขาด เห็นด้วยมากๆเลย เห็นด้วยเรื่องการปฏิรูปที่ดิน เห็นด้วยมากๆเลย เห็นด้วยกับการช่วยเหลือคนตัวเล็กตัวน้อย เห็นด้วยมากๆเลย เห็นด้วยกับการ อาจจะมี การกระจายโอกาสด้านการศึกษา โคตรจะเห็นด้วยเลย แต่พอคุณบอกว่าคุณจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือคุณจะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แล้วมันเป็นสิ่งที่ผมเห็นว่าถ้าคุณทำเรื่องนี้ มันจะทำให้ชาติมันวิกฤต มันจะสร้างความขัดแย้ง มันจะทำให้พวกเราลงเหว ผมก็ไปร่วมกับคุณไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้นำของคนทั้งประเทศ คุณอยากจะนำ ชูชูธงให้คนทั้งประเทศนี่เห็น และทำให้เชื่อคุณให้เป็นไปตามนั้นได้จริงๆ คุณต้องทำให้พวกเราเชื่อก่อน ว่าคุณจะไม่สร้างวิกฤตให้กับประเทศนี้ คุณจะไม่สร้างความขัดแย้งให้กับประเทศนี้ คุณทำอย่างนั้นให้ได้สิครับ